สวัสดีครับบรรยากาศดีๆยามมื้อเช้าพี่น้อง มาพบพ้อกับบ่าวเพชรคนผู้ให้ไงที่เก่าแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก่อนจะไปพาเบิ่งกัน อ่าเฮ็ดหยังกิจกรรมประจำวันก็ น่าพูดคุยกับพี่น้องก่อนพี่น้อง อยากบอกว่าอากาศทางอีสานมุกดาหารบ้านเรา ตอนนี้ก็จะร้อนแล้วนะพี่น้องนะ ไม่มีความหนาวมาเลย เพราะว่าจะหนาวเฉพาะตอนกลางคืนช่วงตีหนึ่งหรือหกทุ่มจะหนาวอยู่พี่น้องครับ วันนี้ขอพูดไทยเลยนะครับผม <laughs> แต่ว่าช่วงโมงสองโมงแบบนี้เนี่ยโอ้ย อ่อนตับอยากแตกแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง พักก่อยกระง่ามมาพี่น้อง ก็อยากบอกพี่น้องให้ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลง ขอบคุณพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่เป็นห่วงครอบครัว หันษา ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวเพชร สาวมลสาวลาวอีสานน้องมานาก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าถ้าน้องมานาเขาทำอะไรน่ารักน่ารักบ่าวเพชรค่อยจะถ่ายลงช่องน้องมานานะครับเนาะมีกิจกรรมของน้องมานาเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องช่องสีใหญ่ที่โตได้ขึ้นน้ำพีน้ำนองเด้อครับ เด้อปีใหม่แล้วเราเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไปกับปี ที่แล้วในอดีตนะพี่น้องเนาะ ส่วนปีใหม่นี้ก็เริ่มต้นใหม่ครับผม ไปไปเบิ่งกันเลยชีวิตประจำวันมื้อนี้ครับ เอาพ่อกันอากาศเนี่ยมาเช้าดีๆพี่น้องเลย แต่ว่าคอลินลี่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดหน้าที่เพิ่นบ่เพชรก็เฮ็ดหน้าที่บ่เพชร หาทายมุมงามๆหาทาย โอ้ยเฮียนมาหน้าให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเลยล่ะอย่าเบื่อข่อยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเป็นกำลังใจข่อยเนี่ยแต่ข่อยอยู่เฮียนเขาบ่จักแนวสิถ่ายคือข่อยเว้าทุกคลิปนั่นล่ะจับกล้องกันมาข่อยก็เห็นแต่เฮียนกับเถียงนาข่อยนี่ล่ะพี่น้องกับต้นกล้วยข่อย เอาพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจเนี่ยนะครับเด้อตอนนี้ก็ประมาณ โมงกว่านะพี่น้องเอ้ย โมงกว่าข่อยตื่นแต่เช้าล่ะแต่ว่า ข่อยกันนั่งขี่ไฟอยู่กองไฟกับน้องกับหลานข่อยอยู่วันนี้ข่อยก็ถึงเวลาแดดออกก็ถ่ายพี่น้องมึงแดงน้อย แดงน้อยเอ้ย บ่แม่นหยังเด้พี่น้องนอนอยู่หั่น จ้องมอเตอร์ไซค์ จ้องเขาเจ้ามาแล้วก็เฮา เป็นรอปภเป็นยามดีแต่ดอกเพิ่นนะ มาพี่น้องเฮา มาเบิ่งกล้วยกัน แดงน้อยรักษาความปลอดภัยพี่น้องกล้วยข่อยนี่ก็จะมาตัดไปบ่มมันตอนนี้เนาะ โอ้ต้นมันจึงงอนะมันหนักขนาดนี้เนาะ น้ำนาเลี้ยงมันก็สิบ่งามนะเด้อพี่น้องต้นกล้วยแห้งเหี่ยวเฉาอันนี้ ร้านข่อยอุ่นหยังเนาะพี่น้อง ขอดูก่อนเพิ่นอุ่นหยังต้มเป็ดวัน โอ้ต้มเป็ดพี่น้องเอ้ย ต้มเป็ด กินเลี้ยงเมื่อคืนนี่พี่น้องมันได้หลายๆกินกับบ่หมด อืม บักหลาเฮ็ดหยังบักหลาบักหลาน้องไส้
สวัสดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้มี เอฟ ซี ฮักเพิ่นเด้เนาะสร้างตาอ้ายเนี่ยเนาะ
ครับ
เออ
โอ้ย
อืมย่องรถย่องน้องข่อย
ฮักก็ฮักผู้ซังก็สิว่าจั่งใดล่ะเนาะครับคนเรามัน
เออ ห้ามบ่ได้เนาะห้ามเนาะ
บ่ได้บ่คือกันเนาะ
ห้ามบ่ได้เนาะความรู้สึกพี่น้องแต่พี่น้องพี่มากก็ดีใจเนาะห้ามเนาะ
ครับ
อืมเอาอันแล้วน้องสาวเจ้าเด้ล่ะ คือบ่เห็น
อยากให้พิมพ์มาด่าจักมื้อละอั่นสองพันคนน่ะครับ ที่ดีใจ
<laughs> เว้ากว่าอันนี้พ่อกว่าเว้าเองเด้อพี่น้อง <laughs> เออน้องสาวเขาคือจะเงียนเด้ล่ะ
ครับ
อันนี้เว้าหยอกกันม่วนซื่อเด้อพี่น้องเด้อหัวซ่าเบ้าคอบ่ได้ดอก
กำลังเรียนเรียน
อันแก้ยัง
ยังเลยครับ
<laughs> นี่นะพี่น้องก็ก่อยสิฮักนี่ถึงถึงสิแก้ถึงสิกินจังไดก็ก็ฮู้พี่น้องรู้จักเฮ็ดได้อยู่บ่แม่นว่าเออคันกินแล้วนอนอย่างเดียวเนาะมันบ่ได้กินแล้วนอนอย่างเดียวเนาะอ้ายพาเฮ็ดหยังเฮ็ดได้หมดพี่น้อง
ก็นอนแต่เวลาพักผ่อนนะครับ
แม่นอนแต่ตอนกลางคืนดีอย่างหนึ่งแล้วก็บ่หาเลี้ยงคนเป็น อืมแต่อยู่กับเพิ่นที่ละกินแล้วก็เว้าม่วนให้อ้ายใหญ่ฟัง ป้าทำตัวโลกกินนะเด้อนี่หำเด้อ เนี่ยผักบุ้งเฮาแม่เบิ่งผักบุ้งเฮาคักอีหลีหำบัดนี้ ผักบุ้งบัดมันขึ้นแหม
ครับ
อืมจักหน่อยก็ได้เอาไปกินกับตำหุ่งแล้วตอนนี้เนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง ถึงถึงสิกินแต่เพิ่นก็แก้พอมีแห้งเพิ่นจังซี่ดอกพี่น้องบ่ได้เป็นพิษเป็นภัยครับไผมีแต่ตลกอย่างเดียว
ขนาดเราก็อีกอั่น
แต่ว่าข้างหน้ามันบ่ค่อยงามมันคือเป็นยมบางทีบ่
อีกสิบสองเดือนก็ได้กิน
สิบสองเดือน <laughs> สิบสองเดือนนะก็ว่าซื้อกินซะก่อน <laughs> เอาเบอร์สังเกตว่านี่สังเกตว่านี่พี่น้อง อันต้นไม้ยังก็ทำนี่ก็ได้ก็ลืมต้นบวบเนาะ
บักบวบหรือบักแตงบุเนี่ย
เออฟาดขึ้นมา งามเนาะเด้บานพี่น้องเอ้ย ต้นบวบนะ แล้วคนสวยทำอะไรจ๊ะ
ทำตอนนจ้ะ
แก <laughs> แก ทรงผมไม่หันมาเบิ่งดีๆเด้อ เบอร์ <laughs> อันนี้ก้อยหัวนี่คือก้อยอ่อนซ้อนหลานก้อยเด้อไปหน่อยเขาเรียกทรงอะไรทรงม้า อันอันทรงหน้าม้าเนาะหลานเนาะเขาเอิ้นเนาะ
หรือว่าหมาเถ
เออ อันนี้ก้อยอุ่นต้มเนื้อนะพี่น้องให้น้องเอาเนื้อต้มเนื้อมาอุ่นมันเป็นไข่เห็นบ่ แต่มันหนาวมากก็เป็นไข่เนาะ ยังกินข้าวในมันอยู่ อุ่นอีกกระแสบอีกคือเก่า เพิ่นไปซื้อยาสูบเพิ่นเพิ่นมาแล้วพี่น้อง เพิ่นอุ่นอันนี้แบบนี้เพิ่นสิอุ่นหยังบุบัดนี่เพิ่นกำลังเปิดหาที่แนวมาอุ่น ลาบเป็ดแต่เมื่อคืนนี่ก็เนอะยังเป็นจานพี่น้องเลย อ่ะมาแล้วอันนั้นจะทำอะไรจ๊ะ อุ่นอ่า <laughs> แข็งกันเนาะล่ะเนาะ ลาบเป็ดเมื่อคืนนี่แหละพี่น้อง อุ่นเด้พี่น้องเลย ยามมื้อเช้าวันซ่าว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดคำนี่ก็อุ่นนี่กินแล้วก็แล้วเนาะครับเนาะ
แล้วนี่แหละครับ
แม่น บ่าวเพชรน่ะมีซีนเป็ดตอนเดียวปิ้งอิ่มเลยเด้ แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดคลิปเฮาสิไปเอาปิ้งเป็ดมากินตอนเดียวกับพี่น้องก็บ่คือเนาะครับเนาะ เอ <laughs> อ จริงๆแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปนี่ซ้ำนี่นี่อิ่มกันอีกเด้ครับคาบเช้านั่นล่ะเนาะ อีดีเด้
ว่า กินได้เบิดเฮียนพู้นแหล้ว
จังว่าปลากระป๋องอันเดียวนี่บ่ได้ใส่น้ำบ่เล่นๆหรือว่ามันสิซึมออกมาเอง
บ่มันมีน้ำอยู่
อ๋อเพิ่น
เดี๋ยวต้องตักน้ำต้มใส่จักหน่อย
แม่นเอาน้ำต้มเออแม่นโอ้เบาคอนี่ คันเอาน้ำเปล่าใส่มันสิจางเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่น
ต้มใส่จักหน่อย
เออ นี่นะพี่น้องกับพ่อได้มีแนวเฮ็ด บ่าวเพชรก็เลยว่าอยู่นำกันนี่แหละ พ่อได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะล่ะเนาะ ที่พี่น้องถามอยู่ว่าบ่ขอไปเฮ็ดงานนี่บ่อ้ายให้อยู่นำนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเพชรกับพ่อได้ถ่ายคลิปกับพี่น้อง เพราะว่าตื่นเช้ามาได้ถามเพิ่นน่ะลิลลี่เฮ็ดหยังบ่ก่อเฮ็ดหยังบ่เพชรเฮ็ดหยังน่ะพี่น้อง
ไปมาไปมามาอยู่ซี่ล่ะครับ
แม่น
ไปไสบ่ได้ดอก
<laughs>
ไปแล้วก็มาอยู่ซี่ล่ะครับพี่น้องก็เหลืออยู่บ่หลายแล้วเนาะ
แม่น เออ เดี๋ยวอยู่แค่นี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อันเว้าง่ายๆแล้วพี่น้องก็มีหลายแต่เฮาบ่กล้าไปรบกวนเพิ่นเนาะครับเนาะเฮาก็อยู่กันแต่ซำ แบบแบบบ่าวข้อนี่สิสนิทบ่าวเพชรนี่คักกว่าหมู่ล่ะก็เว้าตรงๆแล้วนะครับเนาะ
แม่นครับอยู่นำกัน
ในบรรดาอ้ายน้องนี่
อยู่นำกันมาตลอดจนมาฮอดเดี๋ยวนี้
แม่น แม่นหากอยู่นำคนอื่นก็เพิ่นก็บ่ลึงคืออยู่นำบ่าวเพชรพี่น้องเอ้ย
ทิ่มกันก็บ่เคยไปหนีจากกันได้โดนนักเที่ย
บ่ ให้กันเอียงกันก็เอากันกลับมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เออ โอ้หอมเนี่ยครับมันเนี่ยครับ
หอมละ
หอมพี่น้องหอมน้ำต้มน้ำต้มเป็ดกับอันนี้เข้ากัน
มันคือหยังนี่
มันคักมาล่ะ
ยอด
ไอ้เฮ้ยพี่น้องเบิ่งน้ำลายแตกเลยพี่น้อง ว่านะ
เห็นแล้วก็คุยกินก่อนจังไง
เอาไหม <laughs> พี่น้องได้ยินว่าที่คุยเราเรื่องบนที่หอมว่าซั่นก็ อืมอยังจะคุยคักได้ไรยังนั้นคุณยายป้าใจคลิป จงทองไว้นำเด้อ <laughs> อิ่มคนคุณยายเนาะอำเนาะเออเดี๋ยวจังไหนคุณยายก็จะว่าลิลลี่มาถ่ายคลิปกับยายหน่อยว่านะ
กำลังเป็นสาวกำลังกินแซ่บ
เออ แต่ว่าลิลลี่นั่นดีอย่างหนึ่งอันนี้บ่ได้เว้าเปรียบเทียบใส่เบ้าขอนะบ่เพชรเว้าว่า อันนี้เว้าความจริงเนาะครับเนาะดีตรงไม่ดูดบุหรี่ไม่กินเหล้าเนาะครับเนาะ เออ ดีตรงนี้แหละพี่น้อง แล้วก็ไม่ติดเพื่อน เพราะเด็กน้อยซ้ำไว้ซ้ำลิลลี่นี่ซ้ำนี่กำลังติดหมู่นะครับ อันบอกอีหลีเลยบ่เพชรสมัยที่มสิบเจ็ดคือลิลลี่นี่ไว้
ไปแล้วบ่
ขาขึ้นอย่างสูบหาแล้วโอสูบยาแล้วห้าร้อยสูบยาแล้วตะกี้เนาะครับเนาะเอออยากกินเหล้าน้ำมูเลยดิตะกี้เอาเบ้าเรียกว่าหน้าสมัยตะกี้รุ่นเจ้านะสบายดีครับคุณแม่ <laughs> ครับเพื่อนนานร้านเจ้าอุ่นยังไว้หมดแล้วเจ้าได้เฮ็ดคลิปอันไหนมาเนี่ย
สีลาบเท่า
โอ้แม่ศิลาเท่า
สีเห็ดลาบเท่า
เอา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 ข้อมาพี่ อ่าอีแม่คอยมานี่
เท่างามๆพี่น้อง
เออ หรือว่าสาหร่ายอีสานใช่ไหมแม่
เท่างามๆแม่มนสิไปล้าง
<laughs> ครับครับได้แม่แล้วเดียกินว่าเป็นที่ไทยเบิ่งครับพี่น้อง
อืม อืม
แม่คนงามข่อยนะอันนี้คืออะไรของตัวเองใช่ไหม
หอย
เทน้ำออกเทน้ำออกเกือบเบิดเลย
<laughs> เออแม่นบอก
ไปย่องย่องดีๆล่ะ
อันนี้เจ้าจีต้มดีลูกล่ะ
ย่องออกดีๆย่อง
เออเอาโอเคโอเค
มันเปลือกงามงาม
อันนี้คือหอยปังนะครับผมน้องมนต์แช่ไว้แต่เมื่อคืนนี้ อันคันซีเบ้าใน เอฟ ซี จะได้พิมพ์มาบอกว่าเพชรวาน อันเจ้ากินหอยปังดิบมื้อนี้เขาจะยุดเบิ้งคลิปเจ้าสองมือไว้ซั่น <laughs> คือว่าจังซั่นเนาะบัดนี้เฮ็ดจังไดกินแล้วก็ เอฟ ซี คือว่าจังซั่น
หอยสุกบ่
เขาจะยุดเบิ้งคลิปเจ้าสองมือไว้ซั่น
หรือว่าอะไร
<laughs> เอาแล้วแต่สาวมนต์สิเอามื้อนี้แม่เฮ็ดจังไดก็ต้องต้องฝากนะแม่เนาะ
ผักผัก เออฝักก่อน
โอ้เพื่อว่าให้เฮากินง่ายสดง่ายเนาะ
เออกินง่ายแม่น
อ่าพี่น้องสาหร่าย
ผักให้มันสิมันขาด
อีสาน อันนี้ร่อนอะไรจ๊ะ ร่อนขาพี่น้องเลย
ขาอ่อน
อันนี้แม่ใส่บักทั่วน้ำนะแม่เนาะ
แม่น
อืมบักทั่วนี่ขาดบ่ได้ แต่ว่ามันสูตรมันบ่ตายโตมันแล้วแต่เปิงบ้านได้เฮ็ดกินบ่คือกันเนาะแม่เนาะ
บ่ได้เฮ็ดลาบดิบเลยพี่น้องเฮ็ดสุกเลยเป็นว่ายังต้มน้ำปลาแดกอยู่
อ่า ครับ
อันนี้ซอยเครื่องอันใส่
เอาอันนี้ก็เฮ็ดลาบดิบกินได้กันแต่แม่ผู้เพิ่นกินดิบนะ
บ่เฮ็ดสุก
สุกอย่างเดียวเนาะ
อืมละเท่าเนี่ยต้องเฮ็ดสุก
เพราะว่ามันอาจจะยานมีหยังในหันเนาะ
ต้องให้มันสะอาดบ่ฮู้ว่ามันเขาเอามาแต่ใส่
แม่นโอ้ครับพี่น้อง
พริกลูกดีพริก
ครับอันนี้ก็ ลิลลี่ก็ต้มหอยให้อีแม่แล้ว หอยนี่เขาจะแกะเอามันมาแม่ หรือว่า
จิ้มออก
จิ้มเอาท่านอันนั้นมันเนาะ
อืม จิ้มเอาหัวมัน
โอ้ยแม่เราโอ้ได้หลายเติบเลยเห็นมาแล้วพี่น้องบักทั่วกับบักเขือใส่บักเขือนำ
เกลือ
หรือผู้ใดอยากมักบักเขือคืนก็ได้แต่สูตรไปสูตรมันเนาะ
บ่มีหมักแข้ง
ครับ แต่ว่าผมเห็นเขาเจ้าบางที่เขาใส่บักแข้งกันร้อยลองแรงนะแม่เนาะ
แข้งคมค่ะ
เออพอได้พอได้สดนะแต่แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง
จะค่อยหมัก นี่แต่พอเฒ่าเจ้าต้องหมักเขาได้มาแข่งคมลาบเขา
เออพ่อใต้เห็นมาแม่
แห้ง
เออเรามัก ผมมีวาสนาได้เห็นเล่าซ้ำเนาะเราไปก่อน
ท่านเห็นจะเสือได้เนาะ
บ่เห็นแต่ในรูปครับ
เห็นแต่หูเห็นจะเสือ
ในเห็นแต่ในโทรศัพท์เทียนึงเราโทรมาหานางมน ตอนผมเห็นงานอยู่ปั๊มน้ำมันนะ โทรมา
บ่แล้วมักล่มมักคุย
เออเห็นเห็นแต่ในโทรศัพท์
มักล่มคุยลูกหลาน
ครับ
เราตลกเฮฮา
อืม
เรานะ
เอา
จะติดเรา
นิลลี่ก็แกะหอยให้ยายแล้วพี่น้องบัดนี้ คือหอดเราเด้นะแม่เนาะ
อืม
ไม่ได้เคยคุยกับพ่อเฒ่าอีกเทีย
มันสั่น
ครับ
ยังไง
เราไปจากปัวเราเอง
อืมครับ
คิ้ว
ปัวเห็นยังเราอะคนบอกเรา
<laughs>
อืม ภาพตายแล้วภาพเกิดใหม่แล้วว่ะเฒ่าแล้วเรา เราเบ้าไปนะ
เว้าแบบนั้นไปอีกดิแม่
ภาพตายแล้วภาพเกิดใหม่แล้วอ่ะ
เออ
อืมอยู่ยังเราอ่ะ
ได้ยินว่าลิลลี่ว่าแม่เราจะมาหาผู้สาวใหม่ว่า <laughs> ลิลลี่ว่า
ผู้สาวมันทำอื้อจ้าผู้สาวมันหันไปบ้านได้ก็มีผู้สาวคน
เออมันคนเจ้าชู้ดิแม่
อืมคนแบบผู้หญิงนะ
อ๋อ
คนแบบผู้หญิงแบบกระเทยแต่ผู้หญิงมาติด
เออ
มาเห็ดหมูน้ำผู้หญิง
คนปู่แม่เนาะเอาง่ายๆซะเนาะ
อืมมาเห็ดหมูน้ำผู้หญิง ลูกเมียก็เอาน้ำเมียไผนี่เขาติดดูแหละ
มือ <laughs> คนค่าร่มดีพ่อเฒ่า
อืม เออ
โอ้ยบริเวณเอาโอเคพี่น้อง
นี่ก็ซอยข่าเด้อพี่น้อง
ขาอ่อนทำให้ขาขุดเอาสดๆเลยพี่น้อง
ข่าอ่อนอืม สิใส่
นี่รีบไปขุดเอามาจากต้นเขาเอง
อืมใส่หลับเท้าที่ข่าใส่น้ำจังแซ่บ
แมน ครับ มะเขือก็โอ้ได้หลายเติบเลยนี่ ผสมกัน
ลาบเท้าลาบปลา
ครับ
อย่าปะข่า
ขาดว่าไรนะแม่เนาะ
เออลาบปลาน่ะต้องใส่ข่าคือกัน
กับในบรรดาต้มนะแม่เนาะ
อืม
ต้มนะขาดว่าไรกัน ซอยขาแล้วขั้นตอนต่อไปพี่น้องมาเนี่ยทางพวกแม่ต้มน้ำปลาแดกนะแม่เนาะ ต้องต้มน้ำปลาแดกนะพี่น้องข้อเสียบน้ำให้เพิ่นเนี่ย เออโอ้อันนี้มันเก็บผักจากธรรมชาติมันมาละอันนี้ผักเราเองนะพี่น้องเด้อเก็บจากเอ้า
ครับ เก็บจากน้ำของเรา เราต้องรีบกินมันหนาเกินไป
เก็บจากเฮาเอง ส่วนทางนี้ก็แกะหอย
แกงหอย
ครับ ของชอบผู้ชาย ผู้หญิงก็ชอบเหมือนกันก็คือหอย
หอย
อย่าคิดลึกนะพี่น้องเด้อ
อ่าเปียก
หอยก็คือหอยของกินนะพี่น้องเด้ออ่ะรอเบิ่งอีแม่เราเห็นเราต้มน้ำปลาแดกอยู่พี่น้องเอาพี่น้องวันนี้น้ำแม่แล้วก็หยิบสร้อยผักใส่เริ่มมันเร่งแล้วนะแม่วันนี้ครับ
อืม
เมื่อกี้อยู่ในบ่อกุ้งให้ทายายแม่ท่านแม่เอิ้นเล่าประจำเออตาคือพ่อตอนนี้แม่มาเฮ็ดคลิปน้ำใหม่ๆเลยจีเนาะตอนนั้นก็กระมวลในครอบครัวเฮานะแม่เรา
อืม
ตอนแม่นะมาอยู่ในบ่อกุ้งมีแต่แม่นี่เราเฮ็ดช่วยกินน้ำมันต์ลักกระทอง
ขอย่านแต่งูอยู่ในหันขอย่านเนี่ย
<laughs> นี่งูเหลี่ยมเด้
งูกินไก่คู่มือคู่มือ
แม่นเออบางครั้งเห็นบ่ก็งูนั่นนำเออคันเห็นเห็นแต่อีแม่เนาะ
ยัง
คำมาตกปุเอาตุกปุเอา
เอองูเหลี่ยมไหล
มัน มันไปเกี่ยวงูเอา
เออ
ไก่ในคอก
งูเหลี่ยม
งูเหลือม
งูเหลี่ยมเขาเห็น
เอากับอันตีท่านตัวหนึ่งแต่ว่ามันไปท่านมันไปนะแม่เนาะมันบ่เป็นอย่าง
เจ้าจะต้องกินบ่
เอาวันนี้อีแม่แล้วก็สิลาบแบบสุกเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำปลาแดกนะคะปรุงพอดีเรียบร้อยเด้อพี่น้องเฮาใส่ยังเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วหม้อพดนะเอาเท่าลงเลย
ครับ อืม
อืม
โอ้โหพี่น้อง
นี่ลาบซุปเด้อพี่น้อง
ลาบ
อืมลาบซุป
อืมเอามันเห็ด
ถอดใส่สาม
น้ำปลาแดกแล้วมาถอกเลยนี่เพิ่นถึงน้ำห้อนเข้าไปมันเป็นแบบนี้เนาะแม่วันนี้เนาะ
เป็นแบบนี้
มันมีอย่างอีกก็อีกอันนึงอันเขียวๆแม่นที่เขาเจ้าเอามาเฮ็ดกินคือกันแม่เขาเอิ้นอิหยังก่อนเนาะว่าเพชรก็ลืมผำ
อืม ผำผำผำ
เออนี่แม่เคยเฮ็ดกินตั้งแต่บ่อันนั้นน่ะ
ผำออมผำ
เออ แม่นครับ
อันบักไข่หามันตีอ้วนบักไข่พำ
บ่ มันสิเป็นไข่จังไดบ่จำบ่ได้อะนะมัน
เขาเอิ้นไข่ผำ
เออ
ใส่พริกป่น
เอา วันนี้แม่ใส่พริกป่นเด้อวันนี้เด้อพี่น้อง
ใส่พริกป่น
ครับ
ผู้ใดตัก
แม่ซอยลูกโดดใส่น้ำนะครับเนาะ
อืมบ่มี
ผู้ใดตักถึงแล้วเผ็ดเด้อ
มันบ่มีพริกเขียวเลยใส่พริกแดงเลย
ครับครับ ครับ
อืม
เอาโอเคพี่น้อง
ไปไปคั่ว
เออ
ไปคั่วค่ะ
เดี๋ยวอันว่าข้อที่ขัวเขาขัว
คั่วคั่วก่อน
ครับ อันนี้ร้านคอยกับแกะได้หลายแล้วเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ไว้พรไว้คลิปหน้าผู้ใดอยากกินแซ่บๆไปกินในช่องแม่หมอนพากินพาเที่ยวนะแม่เนาะ
จ้า บาย โดยโดยโดย
ครับ